ยังอยู่ครับ น่าจะปิดท้ายขบวน Mayday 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 ขออนุญาตลงครับ Mayday บ่าวทอกาว Mayday ครับขออนุญาตลงครับพอดีเครื่องน่าจะมีอะไรโดนใบพัดครับกำลังไปที่ถนนใหญ่ ตอนนี้ลงฉุกเฉินครับเพราะว่าเราน่าจะไปไม่ถึงนะครับน่าจะเพราะว่าเสียงเครื่องผมมันผิดปกตินะครับ น่าจะ อะไรหลุดใส่ใบแน่นอนเลยครับขออนุญาตลงครับ บ่าวทอกาวบ่าวทอกาวครับกำลังลง
Altitude is near forty feet. About forty feet above ground. You are flying north at two kilometers per hour. The wind is coming from the west, your four o'clock, at twenty-seven kilometers per hour. Takeoff is nine minutes away towards your two o'clock. Landing detected. Waiting for next takeoff.
บ่าวสกาวลงถึงพื้นเรียบร้อยนะครับบ่าวสกาวลงถึงพื้นเรียบร้อย ไปไม่ถึงดวงดาว ผบ.ครับทำไมโด่งเด้งจังเลยครับผบ.อยู่ด้านซ้ายโกดังครับด้านซ้ายมือโกดังครับตรงโกดังครับ ซ้ายมือผบ.เลยครับ สปริงน็อตท่อหลุดครับกระเด็นโดนใบพัดบิน รับทราบครับ ผบ.มาดูเราลงแล้วนะครับผบ. <laughs> โอเคครับผบ.ขอบคุณมากครับ ผบ.ไปแล้ว ไวมากครับ รับทราบครับผบ.ครับบินเดินทางถึงที่หมายปลอดภัยครับผม คนพร้อม ใจพร้อม กายพร้อม เครื่องไม่พร้อมทริปนี้ บินไปกาญจนบุรี ไปกินปลาคัง ของบ่าวซอกเรา ของคนบินได้ ไปไม่ถึงดวงดาวครับ ไปไม่ถึงดวงดาวครับทุกคน นะ เดี๋ยวก็ประคองประคับประคองเครื่อง นะครับให้มาลงตรง ที่โล่งๆได้ปลอดภัยดีครับ พระเจ้าช่วย นี่ก็คือประสบการณ์ของการบินนะครับเพราะว่า บางครั้งบางที อะไรอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดทุกเมื่อนะครับ นะก็ เอาให้ลง ปลอดภัยที่โล่งๆลงปลอดภัย ก็ถือว่า สุดยอดของการบินแล้วครับ นะครับ โอเคนะครับเอ้ย เนี่ยมันอยู่โรงงานอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน เฮ้ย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  โอเคครับ ไปไม่ถึงดวงดาว ดาวที่รออยู่กาญจนบุรี เพราะว่าเครื่องมันมีปัญหา เลยต้องลงระหว่างทางที่เราบินอยู่ โอ้โห โอ้โห ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เย้ โอ้ โห ท่านผบ.มาทำอะไรครับ
ก็มารับ ใครก็ไม่รู้ <laughs> ลงอยู่แถวๆนี้
โอ้
นี่ก็หลักฐานหลักฐาน
นี่ครับผบ.ครับ
เออเออ
สปริง
สปริงนะ
สปริงตัวนี้เนี่ยเนี่ยยึดตัวนี้มัน้ขาดมันหลุดปึ้งมา
โอ โอ้ มันหลุดนี่เลยเนาะ
ผมรู้สึกว่าปึ้งเฮ้ยไม่ได้แล้วปึ้ง
อืมอืม
แล้วตัวนี้พอมันหลุดปุ๊บ แรงอัดมันมันอัดตัวนี้ไม่ได้ครับมันก็หมดมันทรุดลง
มันอัดอ่า อืมอืมอืม
โอเคนะครับ
มันดังป๊อปป๊อปป๊อปเลยเนี่ย
โอ้พอดีเห็นผบ.มาบิน
แรงอัดหาย
มาบินรับผมมาดูผมผมดีใจนะแต่เห็นว่ามีมีลงสามร่มด้วยกันอยู่ฝั่งโน้นอีก
เออ อ๋ออ๋อ
เขาเขาโทรมาหาผม
อ๋อเหรอ
อีกเห็นคนหนึ่งลง อีกคนที่สองก็ลง
เออเออ
อีกคนที่สามไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะลงลงด้วยกัน
ลงด้วย
ไม่ไม่เหงา
พวกนี้ลงเพราะลมแรงใช่ไหม
ใช่ครับแต่ผมเหงาเพราะว่าลงคนเดียว
เออลงคนเดียวอ๋ออ๋อโอเคโอเคไม่เหงาแล้ว
โอเคครับผม ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เมื่อกี้ผบ.มีภารกิจอันใดเร่งด่วนครับ
ก็ ไปรับคนที่ลงกลางทางครับเมื่อคืน
ใครลงครับ รู้จักเขาไหมฮะ
ก็ ก็พอจะรู้จักอะนะ
ใครครับขอชื่อเสียงเรียงนามหน่อยครับใครครับ
ก็ บ่าวซอกกาวอะนะ
อ้าวบ่าวซอกกาว
บ่าวซอกกาว
เห็นว่าบ่าวซอกกาวไม่ใช่มีบ่าวซอกกาวคนเดียวใช่ไหมครับ
เออใช่
บ่าวซอกกาวยังมีเพื่อนที่
โอ้ยังมีอีกหลายคน
ลงลงระหว่างทางเยอะเลยใช่ไหมครับโอ้ย
ใช่ใช่หลายคนเลยล่ะหลายคนเลย้ที่ฟังข่าวเมื่อกี้นะ
โอ ครับ
เออส่งไลน์เข้ามาคนนั้นก็ลงตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้แถวแถวนครปฐมทั้งนั้นเลย
สุดยอดมากเลยครับทุกคนครับตอนนี้ตอนนี้โอ้โหลมแรงมากครับ ทุกคนครับเรามาถึงสนามศาลายาแล้วนะครับ นี่ครับ อุ้ยสวัสดีครับ นั่งนั่งรอใครครับ
คอยคุณสามีค่ะ
ก็
คุณสามีไปรับเพื่อน
โอ้ เป็นยังไงครับเมื่อเช้าลมแรงไหมครับที่ที่จากการสังเกตดูครับลมแรงไหมครับ
ไม่ไม่แรง
ไม่ยังไม่แรงเนาะ
เออกำลังดี แต่ไปกันหมดแล้วเนี่ยลมแรง
พอผมขึ้นไปอ่ะผมโยกเยกโยกเยกผมว่ายังไงก็ไม่รอดสุดท้าย
เออ ไม่รอด
คิดว่าอยากกลับมานี่คืนนะแต่สปริงท่อหลุดก่อนก็เลยได้ลงตอนนั้น
เออ ขอบน้ำไปก่อนนาทีแล้วหาลงที่ลงฉุกเฉิน
ครับผม โอเคครับ ทุกคนดูครับ
ครับ
เวลาตอนนี้เวลาแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับดูลมนะครับ
ผมยังขนาดนี้เลย
โอ้โห
อย่างกับพายุเลย